ครับทุกท่านคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกรองหยาบน้ำมันเครื่องกันสักนิดนึงเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาเราได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของไส้กรองละเอียดที่อยู่ภายในนะครับที่อยู่ภายในที่อยู่กับชุดคัดก้อนนะครับของยามาฮ่าแล้วก็ของ Honda ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกรองหยาบตัวนี้ ไอ้กรองหยาบตัวนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งยามาฮ่าแล้วก็ Honda นะครับผมเห็นหลายคนนะครับใส่ผิดมานะครับมันผิดยังไงนะครับให้เราสังเกตดูดีๆตรงด้านขอบเนี่ยมันจะมีปีกอยู่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปีกนะครับมันจะมีปีกอยู่เนี่ย นะครับให้คลี่ปีกมันออกก่อนนะครับอันนี้ของเดิมมันหด นะครับเพราะว่ามันใส่มันถูกบีบไป นานแล้วนะครับทุกท่านนะมันอยู่ในตำแหน่งหดตัวนานแล้วมันบีบเราบีบเราดันเข้าไปนะครับทุกท่านนะเราคลี่มันออกก่อน นะครับทีนี้นะครับ เวลาที่เราประกอบเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามัน ฝั่งนี้มันจะเล็กกว่าฝั่งนี้มันจะเล็กกว่านะครับฝั่งนี้มันจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ถ้าดูมุมตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้เล็กเรียวลงมา ตรงนี้ใหญ่นะครับเล็กเรียวลงมาเนี่ย นะครับดังนั้นเวลาที่เราทำการประกอบเนี่ยนะครับให้เรานะครับเอาด้านเล็กเข้าเอาด้านเล็กเข้านะทั้งยามาฮ่าแล้วก็ Honda ด้านแหลมๆด้านเล็กแหลมๆเนี่ยเอาเข้าในนะครับเวลาที่เราเอาเข้าในนะครับเราเอาปีกเนี่ยขึ้นบนนะ ถ้าเราเอาปีกขึ้นบนนะ ให้เราเอาปีกขึ้นบนมันจะมีปีกอยู่นะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับการใส่ไส้กรองเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มี หลักการนะครับมันมีหลักการของการใส่อยู่นะครับไส้กรองตัวนี้เป็นตัวดักเศษตะกอนหยาบ ดักตะกอนหยาบนะ นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเศษตะกอนหยาบๆมันจะวิ่งไปทำความเสียหายให้กับปั๊มน้ำมันเครื่องก่อนอันดับแรกเลย นะเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องติดขัดเฟืองรูดเฟืองแตกอะไรก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเวลาที่เราใส่เราต้องใส่ให้มันถูกด้านด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่นะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ช่องว่างที่มันอยู่นะครับทุกท่านนี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซูมให้ดูเลย นะครับเวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่ นะเนี่ยมันใส่ช่องบนนะใส่ช่องบนแล้วก็เอาปีกขึ้นด้านบนนะครับเอาปีกขึ้นด้านบนนะ เอาปีกขึ้นด้านบนเอาด้านแหลมเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ดันเข้าไปให้มันสุดนะครับนี่สำหรับไส้กรอง นะครับกล้องตัวนี้ทำไมไม่โฟกัส นะครับเนี่ยนะเอาปีกขึ้นด้านบนนะครับ เอาปีกด้านเนี่ยปีกบางๆเนี่ยนะครับเอาขึ้นด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็เอาด้านเล็กเลี้ยวเข้านะครับดันเข้าไปให้สุดนะครับแค่นั้นเองนะครับดันเข้าไปให้สุดนี่นะครับนี่ดันเข้าไปให้สุดเลยก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทั้งยามาฮ่าแล้วก็ Honda นะครับทุกท่านเราก็มีเทคนิคการประกอบที่ นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ รับชมกันเพียงเท่านี้คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปประกอบ ชุด แกนสตาร์ทกันดีกว่านะครับ